ไปดูความคืบหน้าเหตุเครนถล่มที่ถนนพระราม 2นะคะรัฐมนตรีพิพัฒน์รุดดูเหตุเครนพระราม 2ถล่มด้านกู้ภัยเดินหน้ากู้ร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุเครนของทางยกระดับถนนพระราม 2เกิดถล่มลงมาบนช่องทางหลักฝั่งขาออกกรุงเทพมหานครก่อนขึ้นสะพานแม่น้ำท่าจีนจนเป็นเหตุให้มีรถของประชาชนที่สัญจรอยู่บนถนนถูกเครนทับ2คันมีผู้เสียชีวิต2รายติดอยู่ในซากรถและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก2รายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาชัย 1กับโรงพยาบาลเจษฎาเวชการสมุทรสาครนั้นต่อมาเวลาประมาณ 11 นาฬิกาของวันเดียวกันนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะได้ลงพื้นที่เกิดเหตุโดยได้เข้าไปดูจุดที่อยู่ใกล้กับเครนถล่มลงมาพร้อมกับรับฟังการประเมินความเสี่ยงและแนวทางการนำร่างผู้เสียชีวิตทั้ง2รายออกมาให้ได้โดยเร็วที่สุดซึ่งรายแรกมีการวางแผนการทำงานเพื่อที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาก็คือผู้ที่ติดอยู่ในรถกระบะตู้ทึบทะเบียน2ทผู้เฒ่าวแหวน3739กรุงเทพมหานครเพราะถูกบางส่วนของก้อนปูนทับที่บริเวณส่วนหัวรถหากการเคลื่อนย้ายเครนทั้งเหล็กและปูนออกบริเวณส่วนนั้นออกไปได้ก็จะสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาส่วนผู้เสียชีวิตอีก1รายถูกทับอยู่ใต้แท่งปูนขนาดใหญ่จนรถแบนราบไปกับพื้นถนนก็จะต้องรอให้ทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญดำเนินการวางแผนเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางอย่างชัดเจนจึงจะสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตและซากรถออกมาจากจุดเกิดเหตุได้นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าขณะนี้ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทบทวนและดูแลในส่วนของการรับเหมาโดยไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกเมื่อเกิดเหตุซ้ำทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้เข้านั่งเป็นประธานในที่ประชุมเพื่อออกมาตรการต่างๆที่เข้มข้นและเข้มงวดมากขึ้นแต่ในขณะนี้มีการสั่งให้กรมทางหลวงหยุดการก่อสร้างในทุกๆโครงการและขอตรวจสอบย้อนหลังในโครงการแต่ละโครงการว่าความผิดพลาด2ครั้งในช่วงระยะเวลา2วันนี้เกิดจากอะไรแต่จุดนี้ไม่น่าจะเกิดจากคนเพราะเป็นช่วงที่หยุดการก่อสร้างแล้วซึ่งก่อนที่จะหยุดการทำงานตามเวลานั้นก็จะต้องมีการตรวจสอบแล้วว่าสิ่งที่ประกอบเข้าไปมีความแข็งแรงแต่ก็มาเกิดเหตุจนได้ดังนั้นจึงต้องหารายละเอียดของสาเหตุที่เกิดขึ้นออกมาให้ได้จึงจะอนุญาตให้ดำเนินการก่อสร้างต่อไป ส่วนเรื่องของการตรวจพิสูจน์ดำเนินการทางคดีนั้น ตอนนี้คงจะต้องทำการตรวจหาข้อเท็จจริงให้ละเอียดทั้งหมดก่อน เช่น ใครเป็นผู้ควบคุมงาน และหลังจากที่เสร็จงานเมื่อคืนนี้แล้ว มีการทดสอบความแข็งแกร่งปลอดภัยและความถูกต้องหรือไม่ แล้วอะไรที่น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดเครนถล่มลงมาได้อีกเป็นต้น ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนั้นทางอิตาเลียนไทย ในฐานะบริษัทผู้รับเหมาช่วงตอน 7 จะต้องไปหาข้อมูลเพื่อนำมาชี้แจงต่อคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งกระทรวงคมนาคมจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบอีกชั้นหนึ่ง โดยจะไม่รับฟังบริษัทผู้รับเหมาเด็ดขาด เราจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญกลาง มาทำการประเมินและวิเคราะห์ จนนำไปสู่การชี้ชัดข้อเท็จจริง ว่าข้อมูลที่ทางกระทรวงตรวจพิสูจน์ได้นั้น ตรงกับข้อมูลที่ทางบริษัทประเมินมาหรือไม่ ซึ่งเชื่อมั่นได้ว่าขบวนการสืบย้อนหลังของ ISO ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอน และเมื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว ก็จะนำไปสู่การดำเนินคดีทางระเบียบและกฎหมายต่อไปสำหรับการขึ้นแบล็คลิสต์บริษัทผู้รับเหมานั้นยังเชื่อมั่นได้ว่าเป็นมาตรการที่สำคัญมาก ในแต่ละบริษัทกว่าจะไต่ชั้นขึ้นมาเป็นชั้นพิเศษได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นบริษัทที่กว่าจะก้าวขึ้นมาอยู่ได้ในระดับบนนั้นจะต้องรักษาชั้นของตนเองไว้ เพราะนั่นหมายถึงความมั่นคงทางธุรกิจของแต่ละบริษัท ส่วนเรื่องของการใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์หรือราวๆ 15 วัน ก็จะคืนผิวจราจร แต่ก่อนที่จะคืนผิวจราจรได้นั้นนายพิพัฒน์บอกว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าเวลาประมาณ 14:30 น.วันนี้ ทางทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม พร้อมกำลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัย มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ประสานกับมูลนิธิร่วมกตัญญูและมูลนิธิป่อเต็กตึงพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่าง ก็เดินหน้าในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากจุดเกิดเหตุ โดยดำเนินการตามแผนที่วางไว้ ก็คือนำร่างของผู้เสียชีวิตในรถกระบะตู้ทึบทะเบียน 2 ทผู้เฒ่าวแหวน 3739 กรุงเทพมหานครออกมาก่อน ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็นำร่างคนขับออกมาได้ ก่อนนำส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลสมุทรสาครทำการชันสูตรต่อไป ทีมข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดสมุทรสาคร ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน